สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้มาถอนหญ้าข้าวค่ะพี่น้อง มาด้วยค่ะ มาถอนหญ้าข้าวน้ำกัน หญ้าเยอะค่ะ FC ค่ะ ถอนหญ้าข้าวเด้อค่ะพี่น้อง ถอนหญ้าให้ข้าว หญ้าเยอะมากค่ะ เริ่มเหงื่อออกแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายค่ะ ทุกอย่างค่ะ FC ค่ะ เฮ็ดนาก็มีปัญหาอุปสรรคด้วยค่ะ นี่ค่ะ หญ้าเยอะก็ต้องกำจัดวัชพืช วัชพืชในนาข้าว โอ้ ว้าย อย่าเหยียบข้าวนะคะ เยอะเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวคุมพันว่าคุมพันถอดรองเท้าดีกว่าค่ะ เพราะว่ารองเท้าคู่ใหญ่แล้วทีนี้มันเหยียบข้าว รองเท้าคู่ใหญ่มากรองเท้าคู่ลิศ กองก้นกองโกยด้วยค่ะพี่น้องขออนุญาตด้วยค่ะบ่คัก ปาดเนี่ย อีพ่ออีแม่คอย โอ้ เยอะเลยค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวกับบ่คักค่ะพี่น้องกันบ่ใส่เกือบก็ได้ อย่าเหยียบต้นเขาเด้อ เกือบคูใหญ่โพด ตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกลิ้นน้อยอีกแล้วพี่น้อง ตกลิ้นน้อยป้อแป๊ะป้อแป๊ะ ที่ตกแห้งๆกับบ่ตกเนาะ มาแล้ว ยินมาแล้ว กุมพันไม่อยากใช้ยา ฆ่าแมลงค่ะ FC ค่ะ กุมพันเลยมากำจัดเองค่ะ ไม่อยากใช้ยาฆ่าหญ้า เพราะว่าจะมีสารตกค้างแล้วก็เป็นอันตรายต่อเราเองนั่นเลยค่ะ ช่วงเวลาเรามาเก็บเกี่ยวช่วงเวลา ต่างๆ หญ้ากับข้าวกลมกลืนกันมากเลยค่ะ มองยากมาก นี่ FC ค่ะ จับโยนไป คะนาเลยค่ะ โอ้โห เอวเอว ได้ซ้ำเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย กุมพันเทศได้ซ้ำเนี่ย ก็จะตายแล้วค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ เราต้องสู้ เราต้องสู้ เดี๋ยววันหลังต้องหาเก้าอี้น้อยมา นั่ง ถอนดีๆพี่น้อง อันนี้สวยดีแต่ว่า มีหญ้าแซมนิดหน่อย เราต้องถอนหญ้าออก โอ้สวยดีตรงนี้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจโคมพันตุลากัน มาถอนหญ้าข้าวค่ะ นกร้องค่ะ ถอนไปถอนมาเห็นบ่คุมพันเหยียบเข่าพี่น้อง โอ้ยขอโทษนะลูกนะ แม่ขอโทษ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ถอนต่อถอนต่อนี่ หญ้าลายอลิ หญ้าเยอะหญ้าเยอะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะถอนได้เป็นเดินเป็นเดินแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็เยอะค่ะเนี่ย เยอะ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  หัวหญ้า สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็มา ถอนหญ้าให้ข้าวค่ะ เฮ็ดยากอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ ต้องช่วยข้าวอะค่ะ หญ้าเยอะมากค่ะ ค่อยๆถอน รากเขาก็จะแซมอยู่กับต้นข้าวค่ะ FC ค่ะ เราต้องระมัดระวัง ไม่เช่นนั้นก็จะถอนทั้งหญ้าทั้งข้าวค่ะ หญ้าบางอย่างเนี่ยก็ใบเหมือนข้าวคล้ายๆข้าวเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาถอนหญ้าข้าวน้ำกัน ไม่ได้ค่อยได้มาให้มาหนาคุ้มพันก็ได้ยาก วันนี้ได้มาก็ พอดีแหละค่ะ ได้มาถอนหญ้าให้ข้าวพอดี โอ้ เขาอยากงามอยู่นะเนี่ย ถ้าฝนตกลงมาน้ำเยอะๆ น้ำมีขังข้าว หล่อเลี้ยงข้าวคุมพันก็จะมาใส่ปุ๋ย นี่ สู้ๆค่ะ สู้ๆ สู้ เราสู้ เราสู้ เหยียบเข่าบ่นอ หญ้าหวายเด้หลายพี่น้องเนี่ย หญ้าหวาย โอ้โห แน่นเอียดเลย ถ้าเรามาถอนช้ากว่านี้ยิ่งจะหนัก ขึ้นทางโน้น ยิ่งจะถอนยากนี่ค่ะ ถอนยากไปแล้วเนี่ย เริ่มแน่นแล้ว ป๊าดพี่น้องเบิ่ง โอ้ ถอดเกิบก่อนค่ะ ถอดรองเท้าก่อน ถอนตรงนี้ออกก่อน นั่งอะไรกับปวดขาพี่น้อง ก้มยังสิละ เอ้า ยากเด้อค่ะ ทำงานทุกอย่างเนี่ยก็มีปัญหาอุปสรรคหมดเลยค่ะ ต้องอดทนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปวดขาได้นั่งจังซี่ ปวดขาอยู่ค่ะพี่น้อง เอาคุมพันสู้ๆ คุณสำริดไม่มาช่วยเลยค่ะ น่าจะทำความสะอาดนาอยู่ ไม่ได้มาถอนช่วยเลย ยังไม่มาค่ะ พี่น้อง ว้าย เหยียบเขา อย่าตายเด้อลูก ต้นอะไรเนี่ย หญ้าหวาย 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 มันแซมอยู่กับต้นข้าว อันไหนเป็นหญ้า อันไหนเป็นข้าว อยู่ด้วยกันค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ใส่มือถอนเลยเด้อคุมพันเนี่ย ก็ดิเจ็บมือจักหน่อยค่ะ บ่เป็นหยังแล้วค่ะ อดทนเอา ถอนไปโลด ว้ายเหยียบเข้า เหยียบเข้าเหยียบเข้า นี่ ต้นที่ถอนขึ้นมาเนี่ยเราต้องดำไว้ ตัวที่ใหญ่เนาะ จงมือใส่ไว้ ถ้าคิดโทรศัพท์ด้วยค่ะพี่น้องใส่มือเดียว ปึ๊บ หนูจะตอมอะไรนักหนาล่ะลูก แมลงหวี่แมลงวันเนี้ย จะมาก่อกวนอะไรแม่ล่ะคะ นี่ค่ะ FC ค่ะ เฮ็ดนาเองค่ะปีนี้ ทุกปีน้องสาวน้องเขยทำให้กิน ปีนี้ก็ ลงมือลุยเองเลยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นงานที่ท้าทาย ท้าทายว่าเราจะทำได้ไหม เราต้องทำได้ค่ะ เราต้องทำได้ภูมิพันธ์ว่าต้องทำได้ เขาทำอะไรเราก็ต้องทำได้ สู้ๆ นี่ค่ะ ถอนออกแล้วก็หน้าเบิ้งที่เนี่ย เปลี่ยนจางปัง ถอนออกแล้วก็ได้เนี่ยงามๆพี่น้องนี่ พี่เด้หยาพี่ ถอนออกได้เป็นหอบเลยพวกพี่น้องเบิ้ง ปื๊ด ไหลได้ไหลดีพ่อแม่ข่อยโอ้ย ปวดขาปวดแข้งแล้วล่ะ ยืนย่ำจนน้ำออกเลย ต้องได้ไปหาล่าง โอ้ย อย่าตายนะลูกนะ นกอย่างน้อ นกกระแตแวดบ่ นกอย่างเอา พี่น้องว่านกอย่างเอา อุ้ย อันนี้ขึ้นเลยค่ะเนี่ย ขึ้นเลย อันนี้ก็ขึ้นอีก วาย ไปตอมที่อื่นเถอะไป โอ้ยอันนี้ข้าวเยอะ หนาปึ๊กเลยพี่นะ ขนาดหนาหนาก็ยังมีหญ้าเลยค่ะ หญ้าก็ยังแซมเลย หญ้ากับข้าวปนกันค่ะ ใบคล้ายกัน มองไม่ค่อยเห็นค่ะ ว่าอันไหนเป็นหญ้าอันไหนเป็นข้าวเลยค่ะ มาค่ะ FC ค่ะ ถอนหญ้าเข้าใส่คุ้มพันเนี่ยค่ะ ถอนได้หลายเติบแล้วค่ะ หญ้าหวายนะ มีหญ้าหวาย ถอนหญ้าข้าวค่ะ FC ค่ะ โคมพันก็จะเงียบนิดนึง ปึ๊บ โอ้โห เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นลำบากปานนี้เด้อเนาะพี่น้อง เพื่อได้กินข้าวอ่ะ บ่แม่นของง่ายเด้เนี่ย โอ้โห คุณฤทธิ์เราบอกว่าเรายี่เอา คุณฤทธิ์บอกว่าคุณฤทธิ์จะเอาอะไรนะ เราบอกว่าเรายี่เอาบักเสียมมาก้นหญ้าซั่นพี่น้อง ผู้ใดว่ามันที่ก้นได้เนาะปะเนี่ย ก้นหญ้าในนี่ไหมพี่น้อง มองเห็นไหมคะเนี่ย เห็นโคมพันบ่ค่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ต้องไปย้ายกล้องอีกก่อนค่ะ เดี๋ยวบ่เห็นเจ้าของแล้ว โอ้ อีพ่ออีแม่ข่อย หลายเด้อหลายดีหญ้าก็ได้ คือหลายแท้ลูก หากขาวชันพันอยู่ค่ะ หญ้านะป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อย ปื๊ด เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย คุณนะ ป๊าด เอาหญ้าไปทิ่ม ป๊าด ตาย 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 หญ้าหลายขนาดพี่น้อง ป๊าด ถอนซ้ำนี่ก็ยี่ตายแล้วค่ะ อาการหนักแล้วค่ะ ฮึบ ครูฤทธิ์ทำอะไรเนาะ ขอบคุณ FC มากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ถอนหญ้าเข้า ป๊าด พ่อแม่เพิ่นลำบากลำบนได้เนาะ ตัวเพิ่นที่เฮ็ดนาให้เฮากินได้ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆ เลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ